สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่
AJ DVD พระเอกตัวจริง
สวัสดีค่ะ ออนพัทธิราค่ะ พร้อมแล้วที่จะมาอัปเดตข่าวของคนบันเทิงทุกวันเสาร์และอาทิตย์ในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของพระเอกจากภาพยนตร์ดังตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อย่างผู้พันเบิร์ดนะคะ หลังจากที่ได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการไปแล้ว ตอนนี้ก็มี plan มีทายาททันใช้กันแล้วค่ะ
เพิ่งจะแต่งงานไปเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา แต่ผู้พันเบิร์ดวันชนะก็ต้องลุยงานหนัก เพราะหนังฟอร์มยักษ์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช 3 เพิ่งจะลงโรงไป แถมตอนนี้กำลังถ่ายทำภาค 4 อีก งานนี้เลยไม่รู้ว่าผู้พันจะแอบพับโครงการมีทายาทไปเลยหรือเปล่าค่ะ
ผมเนี่ยเปิดศึก 2 ด้านพร้อมกันแล้วครับ ในเรื่องของงานเนี่ยก็ทำไปด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของครอบครัวเนี่ยก็ได้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว ในปีหน้าเนี่ยน่าจะเห็นหน้าทายาทแล้วครับ
เป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อที่สาวๆหมายปองค่ะ แต่ตอนนี้สาวๆเตรียมอกหักได้แล้วค่ะ เพราะหนุ่มปีเตอร์คอปเดเลนดอร์เขามีเจ้าของหัวใจเป็นสาวยูเครนซะแล้ว ซึ่งรักครั้งนี้ก็แฮปปี้มากๆ ถึงจะต้องไกลกันบ้างก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ
หวานใจแหละครับก็ทุกอย่างทุกอย่างดีครับดีดีมีความสุขกันมากพอดีมีธุระอยู่ที่เมืองนอกแล้วก็ไปอยู่เมืองนอกอยู่ 3 เดือนครับถือว่าเป็นคนที่น่ารักมากเข้ากันได้ดีครับ
ห่างหายไปจากงานเพลงได้สักพักหลังจากหนุ่มแจ็คไนท์ทูมีสยูขอผันตัวเองไปศึกษาเรียนต่อ กลับมาครั้งนี้เจ้าตัวแอบอ้อนว่าอย่าเพิ่งลืมกัน เพราะตอนนี้กำลังจะมีซิงเกิลใหม่ให้แฟนๆได้ฟังกันแล้วค่ะ
เป็นเพลงเร็วสนุกสนานครับผมแล้วก็จะ มีออกมาพร้อม MV เลย เป็นการพูดถึงความรักในแง่มุมต่างๆครับผมก็จะต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไง ถ้าเป็นไปได้ก็ดีนะ ก็อยากทำงานร่วมกับเพื่อนๆเหมือนกันครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกตอนนี้คือทุกคนก็ถนัดกันคนละอย่าง ต้องรอดูว่าถ้าเกิดมีโอกาสแล้วไงก็ขอให้อยากกลับมาร่วมกันอีก
ตอนนี้เวลาออนได้หมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันค่ะ ขอขอบคุณเครื่องสำอางจาก BSC Cosmetology กลับมาอัปเดตข่าวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิงนะคะ สวัสดีค่ะ